สวัสดีทุกๆคน วันนี้โรงเรียนของKULAPจัดนิทรรศการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม
Okay, let's go.
แต่ละชั้นเรียนจะเป็นตัวแทนของประเทศในโลก นักเรียนในแต่ละชั้นเรียนนั้นจะพูดคุยเกี่ยวกับวัฒนธรรม อาหาร และลักษณะเด่นของประเทศที่เลือก อย่างเช่นนี้ก็คือประเทศเกาหลี อันนี้ก็คือประเทศอเมริกา ทุกคนก็เห็นว่าแผนที่ของประเทศอเมริกา อาหารนิยมและประเทศต่อไปก็คือประเทศลาว ประเทศต่อไปก็คือประเทศออสเตรเลีย หากนักเรียนเข้ามาประเทศอื่น พวกเขาจะต้องประทับตราวีซ่าในหนังสือเดินทาง ประเทศต่อมาก็คือประเทศญี่ปุ่น ประเทศกัมพูชา และอื่นๆ หากนักเรียนไปประเทศของตน พวกเขาจะถามคำถามแบบสุ่ม อย่างเช่น คุณรู้จักยังไงเกี่ยวกับประเทศของฉัน หรือว่าธงชาติประเทศของฉันมีกี่สี สำหรับคลิปนี้จบแล้ว เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ